เป็ดพี่น้องไข่เป็ด อันนี้แม่นอิหยังนี่นะแม่นหยังนี่นะแม่นหยังเจ้าเห็นโตมันบ่กบติ
หน่วย
โอ
กบ้นะ
กบอืมเลี้ยงบ่หรือจับเอานี่นะ
โอ้จับเอาอยู่ห้วยอยู่ผา
โอ้กบผ้าพี่น้องป๊าดปูปูใหญ่พี่น้องอ้ามีแต่แนวใหญ่ๆอันนี้ก็ต่อป๊าดต่อคุ้มติดโตบักใหญ่ดึบๆๆๆอยู่อื้อหือพี่น้องเอ๋ยพุ่นนะนี่นะนี่นะบรรยากาศยามมื้อเช้าป๊าดเฒ่าเป็นเฒ่าเด้อพุ่นนะเฒ่ากองบักใหญ่แม่นบ่แม่นเฒ่าบ่นี่นะ
ไข่
ฮะ
ไข่
ไถบ่แม่นเฒ่าติ
บ่แม่น
คนละอันกันติ
คนละอัน
เอ
อันนี้ออกอยู่น้ำไหล
อ
อันนี้ของเจ้าเห็นหมก
เฮ็ดหมกขายหั่นนะ
อืม เออเห็นหมกขาย อันนี้ยังเต่าติหรือยังนี่นะ
อันนี้ตาวอันนี้บุญ
บุญอืม
มัดเศร้าลูก
ไถพี่น้องไถบ่แม่นเฒ่าเด้อโอ้ป่าเพิ่นก็ไล่ให้ป่านะโอ้นะอืมอ้าวเขาเขาออกแล้วติเขาใหม่ออกแล้วติ
เขาใหม่บ่
เขาปีกายนี้
เขาปีใกล้นี้
โอ้เขา เอาเขาปีกายยังมาข้าวคัก
เดือนนี้
ข้าวดีเทะ
แท้
เออเดือนนี้ยังไม่ได้มาอีกเดือนหนึง
โอ้อีกเดือนหนึ่ง
โอ้เข้าใหม่อีกเดือนหนึ่งอ๋อ
ทุ่งละจักโลละจักได้
ของละสิบสองโล
สิบหมื่นหนึ่ง
ถุงละสิบสองโล
ทุ่งละหมื่นหมื่นละเท่าใด
มือละสองแสนสี่เขาให้นี่ละสองแสนห้า
หมื่น โอ้เป็นข้าวไฮ่ติ
เอานี่เข้าให้
อัน อันนี้ละเข้านา
โอ้ข้าวนาข้าวไฮ่อืม
ให้
ขายดีบ่ยาย
ก็บางมื้อแหละ
เออ
บางมื้อมันก็ได้ขายบางมื้อมันก็ธรรมดา
ว่าสิซื้อให้เรากินอยู่แต่เราอ้วนแล้วก็เลยบ่ซื้อ
ไอ้บุดีเอ้ย
บรรยากาศ
คนน้อยนะเนาะมาขายของเนาะ
โอ้ยขายของซอยแม่ติ
เออขายของซอยแม่
เออสบายดี สบายดี ยิ้มแน่บ่ล่ะยิ้มแน่โอ้ยแอน้อยบ่ยิ้มพุ่นน่ะงำป่าพี่น้องโอ้ยตัวป่าเนาะด้วยสวยงามดีแท้ว่าเนาะตัวป่านะงามจริงอืมโอ้ยโอ้ยบ่รู้ว่าสิผ่านบ่ผ่านได้ถ่ายอันสัตว์นี่เด้อเออบ่ถ่าย <laughs> มะขาม
<laughs>
มะขามปลาซิวเออเอิ้นว่า
นี่มันอย่างเนี่ย
ขนมหยัง
ข้าวห่างหนึ่งข้าวห่าง
โอ้ข้าวหาง
หนึ่งข้าวหาง
เออ
เอ
ข้าวหาง
อ
ข้าวหางที่เขาจะเอาข้าวเหนียวไปแช่แช่น้ำ
ข้าวไหม้ข้าวไหม้เขาข้าวไหม้
เออ ข้าวใหม่ข้าวอ่อน
ข้าวหางว่าติ
ไปนึ่งนึ่งแล้วมาตากแดดแล้วเรามาตำ
อ
โอ้ ข้าวหางข้าวหาง
ืม ข้าวหาง โอ้ย เราก็บ่เอาเงินติดทงติดไทยแม่แน่เนาะ
เออบ่ถือเงินมาอุ๊ย
โอ้ย
มาตลาดอย่างนี้นะบ่ถือเงินมานำ
ก็ว่ามันสิไปล่องแพล่องเผอพู้นเนาะ โอ้ย ข้าวหลาม
มาคุณเจ็บ
ฮ้วย
ปลาลามแซ่บๆเออบงน้อยแซ่บ
มันมาบ้องน้อยบ้องใหญ่แท้ เออ อันนี้ลูกมัน อันนี้พ่อกับแม่มันเนาะ <laughs> บ้องน้อยบ้องใหญ่ <laughs> ปลา เออ ลูกมันแม่มัน พ่อมัน นะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อืม
เอามา
โอ้ บักลำไยนะนี่ก็มีวือ
เอ้าก็ยามเออเนาะบ้านเฮาเบิดแล้วเด้บ้านเฮาอีเบิดแล้วเด้
มันบ่แม่นเบิดแล้ว พี่น้อง ก็บรรยากาศผู้เฮ็ดก็ออกแล้ว พี่น้องเอ๋ยเฮ็ดไปห้าว เอ้า ฟังพุ่นก็มี ปาดมาไล่ฟังแท้ ฟังพุ่นก็มีพวะ
เออมีมี
อืม ยาวอาลัดตะลัดวังเวียงพี่น้อง
ตลาดวังเวียง
บ่ยาวไปฮอดพวะ โอ้ย
<laughs>
กะลอก
โอ้อันนี้ปิ้งกะลอก
อืม อืม
โอ้ปิ้งกะลอกแจ่วแจ่วหยังก่อนนะแจ่วปู
เจียวปู
โอ้กับข้าวยามมื้อเช้าเนาะอ๋อโอ้ข้าวเหนียวอยู่ในกระติกแหละอ๋อ
ข้าวเหนียวก็มี อืม
มีแจ่วบองนะ
เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เออเออเออ
ฟาดกบยังมาอ้วนคักแท้วะ ฟาดโถ่โถ่โถ่โอ้ตัวบักใหญ่